นะ
เป็นการพบกันระหว่างนพเดช
โอ้
ช.ห้าพยัคฆ์พบกับหาญพลก.สุวรรณทัต
ใครรับ อยู่เจอ แม่ อย่างนี้
โอ้
โอ้โหเม็ดนี้พอได้นะ
นี่คือนี่คือ คู่มวยคุณภาพครับในยกสี่ครับหาญพลน้ำเงินแดงนี่นพเดชเล็กครับ
คนละที มาเลยครับตอนนี้นะ มาดูว่าจังหวะใครขาดนะ รุ่นพี่กับรุ่นน้องเอา ดูในครับไอ้ คนละเม็ด ไม่ ไม่ชัดเจนครับเอาใหม่ เอาใหม่ ขยับเข้าไปอีกครับทางด้านของนพเดชนะ
นพเดชเล็กนี่แกเปิดเกมตลอดครับ
ดูซ้ายหน้านะ โอ้ต้องต้องยอมรับวันนี้นะ แต่ละคู่นะ คุณภาพเนี่ยครับแก้วไปเลยคนละทิศคนละเม็ด โอ้ย เอา สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นครับต้องต้องไล่ให้จบกับทางด้านของนพเดชเนี่ย ซ้ายหน้านะ
อาจารย์ธงชัยทองเสวตครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ
โอ้โห คนละทีอ้าว ชิงจังหวะนะ ชิงจังหวะออกแข้งนะอ้าวซ้ายมา โอ้โหอย่างนี้ ใครแม่นนะ ดูว่าใครแม่นกว่ากันนะ อ้าว
ภาษามวยก็บอกว่าคนละตีนครับ
อ่า
อ่านี่ครับมาดูว่าแดงนพเดชน้ำเงินหาญพลนี่ยกสี่ครับสามหมื่นสามหมื่น
โอ้โห อย่างนี้โอ้โหแทงเตะ ตี ขยับมาโอ้โห โอ้โห
โอ้โหนี่สุดยอดคู่มวยจริงๆครับอาจารย์ลุงสุริยาครับ
โอ้โห
โอ้ต้องยอมรับใครไม่ได้ดูนี่เสียดายครับ
ครับไม่ ไม่มีเสียชายสุโขทัยเราไม่ได้ชมดิมวยดีๆอย่างนี้นะ
เอาเอานี่ยกสี่
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้กำนันผู้กับสถานีตำรวจภูธรอำเภอกาบเชิงของเรานะ พันตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมนะ โปรโมเตอร์ป้ายแดงถือว่าสอบผ่านนะครับวันนี้นะ หมดยกที่สี่ครับท่านผู้ชมครับเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งคู่เลยครับโอ้โห สุดยอดไปเลยนะอ่ะเป็นลุ้นอีกหนึ่งยกนะนะฮะ นี่นำโดยหงเพชรตองศักดิ์ครับในขณะเดียวกันที่ ทีมยาฝั่งแดงก็ โอ้โหนี่แดงก็ต้องต้องรับเงินมาเลยครับ มันต้องแทงครับ
จังหวะฝีมือครับตอนนี้ชิงจังหวะกัน อ่า โอ้โห
โอ้โห แม่งเลยนะ
ต้องยอมรับ คู่มวยคุณภาพครับ
คนละดอกคนละเม็ด
ช่วง มา ลุ้นกันที่คะแนนนะครับแบบนี้นะ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานที่ทำมานะ ช่วงยกสุดท้ายนะ
อย่างนี้ ครับอย่างนี้ต้องรอเสียงระฆังครับแบบนี้ รอเสียงระฆังครับ ไม่มีเลือดนะฮะไม่มีแตกครับ ท่านผู้กำกับยังไม่แจก ต้องแตกครับต้องแตก ท่านจะแจกท่านจะจ่ายครับ
หมดยกครับ โอ้โห ภาพออกมาประทับใจจริงๆนะ
อ้าว รอลุ้นผลคะแนนครับ
ชูมือ ชูมือ
เป็นทางด้านหาญพลชนะคะแนนนพเดช เบียดชิงเข้าป้ายยกสุดท้าย
สุดยอดไปเลยนะ
หาพลกสุวรรณทัศน์นะครับ